โอเค เราไปดูโปรแกรมแรกนะครับสำหรับโปรแกรมแรกที่ครูจะสอนก็คือโปรแกรมนะครับ winrar หรือโปรแกรมบีบอัดไฟล์ ประโยชน์ของมันคืออะไร ประโยชน์ของมันก็คือทำให้ไฟล์มีขนาดเล็กลง พอมีขนาดเล็กลง ข้อดีของมันคืออะไร เธอจะ Copy ลง Handy Drive มันก็ไปอย่างรวดเร็วขึ้น เธอจะฝากไปบนอีเมลหรือเอาขึ้น Drive มันก็อัปโหลดได้เร็วขึ้น มันจะเพิ่มประสิทธิภาพความเร็ว อีกอย่างถ้าไฟล์พวกนั้นอยู่ในเครื่องของหนู ไฟล์ใหญ่ๆพวกนั้นอยู่ในเครื่องของหนู ในเมื่อมันถูกบีบไฟล์มันมีขนาดเล็กลง เราก็จะสามารถเก็บอะไรต่างๆ ได้เยอะขึ้นใช่ไหมลูกฮาร์ดดิสก์เราก็จะเบาลงนะครับเราไปดูก่อนอื่นนะครับ ให้เราไปรวบรวมไฟล์ไว้ในโฟลเดอร์ก่อน ดังนั้นเราต้องสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาก่อนทุกคนคลิกที่ปุ่ม Start ปุ่มกลมๆนะครับ หลังจากนั้นไปที่คอมพิวเตอร์ตรงนี้ คอมพิวเตอร์นะครับ เจอไหมลูกคลิกเลย คลิกเลยนะครับ หลังจากนั้นเราจะเจอไดรฟ์ต่างๆ ซึ่งแต่ละเครื่องไม่ว่าเครื่องหนูที่อยู่ที่บ้านหรือเครื่องครู มันอาจจะไม่เท่ากันอยู่ที่การแบ่งการใช้งาน อย่างเช่น อันนี้เขาเรียกว่า drive C วงเล็บ C นะ สังเกตนะ drive D อันนี้น่าจะเป็น drive อะไรลูก drive E เพราะว่ามันวงเล็บ E ทุกคนดับเบิลคลิกเข้าไปใน drive D เปิดมันขึ้นมานะครับ drive D นะครับ เรียบร้อยแล้วเราไปสร้างโฟลเดอร์กันนะครับ การสร้างโฟลเดอร์มีหลายวิธีนะครับ เอาง่ายที่สุดแล้วกัน นักเรียนไปคลิกที่ตรงนี้แล้วกัน new folder ตรงนี้นะครับ new folder new แปลว่าใหม่ folder ก็แปลว่าโฟลเดอร์นี่แหละ คลิกเลยลูก ปั๊บ เราจะได้โฟลเดอร์ใหม่ตรงนี้ขึ้นมานะครับ ถ้าเป็นไฮไลท์อย่างนี้ให้เราพิมพ์ชื่อไปเลย พิมพ์ชื่อไปเลยตั้งชื่อเป็นชื่อเราตั้งชื่อเป็นชื่อเรา แล้วกดปุ่ม Enter นะครับ ตั้งชื่อเป็นชื่อเราแล้วกดปุ่ม Enter ต่อไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้นักเรียนไปดูไฟล์อะไรก็ได้หรือโฟลเดอร์อะไรก็ได้ที่อยู่ข้างๆเลือกสักหนึ่งไฟล์หรือโฟลเดอร์ก็ได้แบบไหนก็ได้ Copy มันมาวางเรื่อยๆ คลิกขวาที่ไฟล์นั้นบนไฟล์นั้นเลยนะครับอย่าไปคลิกอย่างนี้นะไม่ใช่คลิกตรงกันอย่างนี้ไม่ใช่ไปคลิกอย่างนี้ให้คลิกบนไฟล์คลิกขวาบนไฟล์อย่างนี้ Copy แล้วก็ดูนะครับ เวลาวางก็คลิกขวาที่โฟลเดอร์แล้วก็ paste P A S T E วางลงไป Copy มาวางเรื่อยๆคนละ5คนละ5ไฟล์นะครับไฟล์อะไรก็ได้รวมๆกันไปเลย ไฟล์อะไรก็ได้รวมๆกัน สัก5ไฟล์นะครับ คลิกขวา Copy แล้วคลิกขวาแล้วก็ Paste นะครับ สัก5ไฟล์ เราจะบีบอัดไฟล์ เราก็คลิกขวาที่โฟลเดอร์ของเราคลิกขวาบนโฟลเดอร์ของเราห้ามไปคลิกที่อื่นนะครับ จากนั้นนักเรียนมาที่ add to แล้วตามด้วยชื่อโฟลเดอร์ของเรา .rar เจอไหมครับลูก คลิกเลยค่ะ เสร็จแล้วแค่นี้แหละ หลังจากนั้นมันจะมาอยู่นี่มันจะเป็นชั้นหนังสือแล้วก็เป็นชื่อของเราเจอไหมลูก แค่นี้เองเสร็จแล้วง่ายไหม ง่าย